สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการสปอยซีรีส์เรื่อง Vincenzo ทนายมาเฟีย วันนี้เสนอ EP ที่ 2 ถึง EP ที่ 6 นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยจ้า ในทางเทคนิคบาเบลกรุ๊ปถือกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของตึกนี้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นแม้พระเอกจะไล่พวกอันธพาลออกไปได้ก็เป็นเพียงแค่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น พ่อนางเอกขอคุยกับพระเอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งพระเอกก็ยืนยันว่าประธานโจถูกข่มขู่ให้เซ็นขายตึก ไม่ได้มีเจตนาจะหลอกลวงแต่อย่างใด คุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่ผมจะเอาตึกนี้คืนมา นางเอกที่นั่งฟังอยู่ด้วยก็ได้แย้งไปว่า คุณเอาคืนมาไม่ได้หรอกเซ็นสัญญาไปแล้วก็คือจบ นางเอกสงสัยว่าทำไมพระเอกถึงแสดงความโอเวอร์ว่าไม่อยากขายตึก ทั้งๆที่ถ้าตึกขายได้พระเอกก็จะได้รับผลตอบแทนที่สูง ยกเว้นแต่ว่าจะมีอะไรที่มีมูลค่ามากกว่านั้น ผู้เช่าทุกคนในตึกต่างก็พากันเสียใจและผิดหวังในตัวของพระเอก เพราะคิดว่าพระเอกมาหลอกให้เชื่อใจแล้วก็แทงข้างหลัง พ่อนางเอกบอกกับทุกคนว่าขอสืบให้รอบคอบอีกทีว่าพระเอกอยู่ข้างไหนกันแน่ ตัดภาพมาที่หญิงคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเธอเป็นอัยการชื่อชวิมยองฮี เธอเป็นคนที่พร้อมจะใช้ทุกวิธีการที่จำเป็นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ แม้แต่การฝ่าฝืนกฎหมายก็ตาม พระเอกมาเยี่ยมประธานโจและบอกกับเขาว่าไม่ต้องขอโทษ แค่ครอบครัวของคุณปลอดภัยก็เพียงพอแล้ว แต่ประธานโจก็เป็นกังวลว่าถ้าบาบิลมีการก่อสร้างหรือถอน เขาจะต้องรู้ความลับอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณควรจะชิงทุบทิ้งก่อน พระเอกได้นึกย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วที่เขาได้คุยกับนักธุรกิจชาวจีนและประธานโจว่า จะต้องสร้างห้องลับให้ชิดกับเสาและคานที่รับน้ำหนักของตึก และติดตั้งระบบเพิ่มแรงสั่นสะเทือน แบบนั้นไม่ว่าจะเกิดแรงสั่นสะเทือนจากด้านไหนของห้องลับ ตึกก็จะถล่มลงมา ถ้ามีคนพยายามงัดเพื่อขโมยทอง ตึกนั้นก็จะกลายเป็นหลุมศพของพวกเขาทันที และที่สำคัญต้องกำจัดผู้สร้างห้องลับทั้งหมด นอกจากเจ้าของทองแล้ววิธีเดียวที่จะมีใครเอาทองออกไปได้ก็คือต้องพังทลายตึก ตัดภาพไปเมื่อ1 ปีก่อนนะคะ พระเอกได้ทราบข่าวว่านักธุรกิจชาวจีนได้หัวใจวายเสียชีวิตไปแล้ว และ10 เดือนต่อมาเขาจึงได้มาปรึกษาเรื่องนี้กับประธานโจ เพราะคิดว่าชายจีนไม่น่าจะบอกเรื่องนี้กับใครแม้แต่คนในครอบครัว ดังนั้นก็จะเหลือแค่ตัวพระเอกกับประธานโจที่รู้ความลับนี้ พวกเขาจึงตกลงกันที่จะพังตึกเพื่อเอาทองออกมา ก็กลับมาที่ปัจจุบันนะคะ พระเอกไปยืนมองอยู่ที่สำนักสงฆ์และแอบได้ยินว่าจะมีการติดตั้งระบบหม้อน้ำที่พื้น เขาจึงรีบตะโกนเข้าไปห้าม โดยการให้เหตุผลว่าทำแบบนั้นไม่ได้เพราะตึกจะถล่มลงมา ต่อมาพระเอกได้เข้าไปหาพ่อของนางเอกเพื่อขอดูเอกสารเกี่ยวกับบาเบลก่อสร้าง ตอนแรกพ่อของนางเอกดูเหมือนจะไม่ยอม แต่เมื่อได้ยินว่าพระเอกขอพิสูจน์ตัวเองและรับปากว่าจะช่วยเหลือผู้เช่าทุกคน เขาจึงยอมให้พระเอกดูเอกสารทุกอย่าง และในเวลาต่อมานะคะ พระเอกกับพ่อของนางเอกก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น พวกเขามีความเห็นตรงกันว่าบาเบลเป็นองค์กรที่ชั่วร้าย และทั้งสองจะร่วมมือกันโค่นบาเบลกรุ๊ปให้ได้ อัยการชเวได้ลาออกจากตำแหน่งอัยการเพื่อมาเป็นทนายอาวุโสที่สำนักงานกฎหมายอูซัง ซึ่งเป็นที่เดียวกันกับนางเอก ซึ่งนางก็ออกตัวแรงตั้งแต่วันแรกที่มา ทำให้นางเอกของเราเกิดอาการหมั่นไส้อย่างรุนแรง นางเอกรู้ค่ะว่าบาเบลคอนสตรักชั่นจะใช้เครื่องมือหนักในการเข้ารื้อถอนตึก และจางจุนอูหรือเด็กฝึกงานของเธอก็ได้เอาเรื่องวันและเวลาในการรื้อตึกมาบอกเธอเพราะไปแอบได้ยินมา เธอจึงเอาเรื่องนี้ไปเตือนพ่อทำให้พระเอกรู้เรื่องนี้ไปด้วย ในคืนวันรื้อถอนนางเอกก็ดูกระวนกระวายด้วยความที่ใจหนึ่งก็เป็นห่วงผู้เป็นพ่อ อีกใจหนึ่งก็ฟอร์มจัด แต่สุดท้ายเธอก็ทนไม่ไหวรีบเดินทางไปที่ตึกคากิมพลาซ่า และสิ่งที่เธอไปพบเจอก็ทำให้เธออึ้งไปเลยทีเดียว เพราะพระเอกได้เตรียมแผนรับมือเอาไว้แล้ว แถมเป็นวิธีที่น่าเหลือเชื่อเกินที่ใครจะคาดคิด เขาได้จัดงานปาร์ตี้สไตล์ซิซิลีขึ้น โดยเขาได้เชิญแขกมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเหล่าอินสตาแกรมเมอร์ ยูทูบเบอร์ และอีกมากมาย ซึ่งก็ทำให้ผู้เช่าภายในตึกทุกคนดูแฮปปี้เอามากๆเลย งานปาร์ตี้ในครั้งนี้ทำให้แผนการรื้อถอนตึกเป็นอันล้มเหลว เพราะมีผู้คนมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก แผนการรับมือของพระเอกในครั้งนี้เฉียบมากบอกเลย แม้จะหยุดการรื้อถอนไปได้ถึง2ครั้ง แต่พระเอกก็รู้ดีว่ามันเป็นแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น วันถัดไปเขาจึงคิดจะเล่นงานบาเบลฟาร์มาซูติคอน ที่ผลิตยาแก้ปวดผสมสารเสพติด เขาจึงไปพบพ่อนางเอกซึ่งมีลูกความหลายคนของพ่อนางเอกกำลังดำเนินการฟ้องร้องคดีนี้อยู่ แต่พระเอกรู้สึกว่าคดีนี้อันตรายเกินไป เขาจึงบอกให้พ่อนางเอกวางมือจากเรื่องนี้ แต่พ่อของนางเอกกลับบอกว่าเขาจะสู้ให้ถึงที่สุด หลังจากนั้นพระเอกจึงเบนเข็มไปที่นาด็อกจิน ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมของบาเบลคอนสตรักชั่น เพื่อยื่นข้อเสนอที่มิอาจปฏิเสธได้ เขาขอให้ด็อกจินเลื่อนแผนการรื้อถอนตึกออกไป2เดือน แลกกับการที่หลักฐานในการโกงบริษัทและแอบเล่นชู้ของด็อกจินจะถูกเก็บเป็นความลับต่อไป ซึ่งก็ทำให้ด็อกจินต้องตอบตกลงอย่างไม่มีทางเลือก เมื่อเคลียร์เรื่องการรื้อถอนตึกสำเร็จ พระเอกจึงเรียกประชุมผู้เช่า เขาเสนอซื้อตึกห้างสรรพสินค้าข้างๆเพื่อให้ทุกคนย้ายไปอยู่ที่นั่นแบบฟรีๆ นางเอกโมโหมากที่พ่อเข้ามาทำลายคดีที่เธอทำอยู่ เธอจึงไปใส่อารมณ์กับพ่อและขุดคุยเรื่องในอดีต ที่พ่อสนใจแต่คดีชาวบ้านจนทำให้แม่ต้องตายอยู่ในห้องผ่าตัดเพียงลำพัง หลังจากนั้นพระเอกก็ได้เข้ามาเตือนนางเอกและให้ตามไปที่ร้านประจำเพื่อปรับความเข้าใจกับพ่อ ขณะที่นางเอกกำลังเดินไปหาพ่อและพระเอกที่ร้าน ทันใดนั้นรถบรรทุกขนาดใหญ่ก็พุ่งชนเข้าโต๊ะของทั้งคู่ พระเอกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่พ่อของนางเอกโชคร้ายเสียชีวิต รายงานข่าวเสนอข่าวการเสียชีวิตของพ่อนางเอกไปในเชิงลบว่า พ่อของนางเอกกำลังอยู่ในกระบวนการสอบสวนความผิดฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการนำสืบพยานเท็จและการกระทำอื่นๆอันผิดต่อกฎหมายหลายข้อ ในรายงานยังทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่า เขาเป็นนักกฎหมายด้านสิทธิมนุษยชนที่มีชื่อเสียง แต่ความผิดที่เขาทำตอนยังมีชีวิตกำลังจะถูกเปิดเผยออกมา แต่อย่างไรก็ตามคนที่รู้จักทนายฮงต่างรู้ดีว่า ข่าวดังกล่าวล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องโกหก พวกเขาจึงมารวมตัวกันที่สำนักงานทนายความและร่วมกันแสดงความอาลัยกับการจากไปของเขา แม้พระเอกจะรอดพ้นจากมัจจุราชแต่เขาก็อยู่ในอาการโคม่า นางเอกไปเยี่ยมพระเอกที่โรงพยาบาล เธอกล่าวถ้อยคำมากมายทั้งน้ำตา อ้อนวอนขอร้องให้เขาฟื้นขึ้นมา ทันใดนั้นเองเรื่องเหลือเชื่อก็เกิดขึ้น พระเอกฟื้นตื่นขึ้นมาจากอาการโคม่า ทั้งสองพากันไปเยี่ยมหลุมศพของพ่อนางเอก หลังจากนั้นพระเอกได้พูดกับนางเอกว่า มันเหมือนจะสายเกินไปที่เธอจะชื่นชมพ่อในตอนนี้ ทำไมเธอไม่บอกในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้นางเอกตัดสินใจลาออกจากบาเบลกรุ๊ป นางเอกปรึกษากับพระเอกและขอให้เขาช่วยกอบกู้ศักดิ์ศรีของพ่อเธอ แลกกับการที่เธอจะช่วยให้เขาได้ตึกกลับคืนมา ทั้งสองจึงร่วมมือกันตามสืบด้วยวิถีทางของมาเฟีย เริ่มต้นด้วยการเดินทางไปที่เรือนจำเพื่อพบผู้ชายที่ขับรถบรรทุก เขายอมเล่าความจริงทั้งหมดออกมาเพราะโดนพระเอกขู่ฆ่า แต่อย่างไรก็ตามคืนนั้นชายคนขับรถบรรทุกก็ไม่รอดถูกพบเป็นศพอยู่ในเรือนจำ ด้วยเบาะแสที่ได้มานำไปสู่ผู้อยู่เบื้องหลังของการฆ่าพ่อนางเอก นั่นก็คือชวิมยองฮีหรือมนุษย์ป้าหัวฟู ซึ่งเธอเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานของนางเอกที่บาเบลกรุ๊ปนั่นเอง ณ คลังเก็บวัตถุดิบของบาเบลฟาร์มาซูติคอน พระเอกและนางเอกปลอมตัวเป็นพนักงานบริษัทพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ เข้าไปลอบวางเพลิงทำลายโกดังจนวอดวาย ขณะที่ประธานจางกำลังดูคลังสินค้าที่ไฟกำลังไหม้วอดวาย ชายคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าลูกพี่ก็ปรากฏตัวขึ้น เขาคือจางจุนอูเด็กฝึกงานของนางเอกนั่นเอง ที่แท้แล้วลูกพี่ใหญ่ของบาเบลกรุ๊ปก็คือ จางจุนอูที่ปลอมตัวเป็นเด็กฝึกงานของนางเอก และประธานจางก็เป็นเพียงหุ่นเชิดของเขาเท่านั้น ส่วนพระเอกและนางเอกตัดสินใจแล้วว่าจะทำลายบาเบลด้วยวิธีทางของกฎหมาย โดยจะพุ่งเป้าไปที่บาเบลเคมิคอน เพราะนางเอกมองว่าเป็นบริษัทลูกของบาเบลที่ทำเรื่องชั่วช้า ซึ่งเป็นเป้าหมายที่อ่อนแอที่สุด บาเบลเคมิคอลมีเหยื่อทั้งหมด 49 ราย ในนั้นมีผู้เสียชีวิต 9 คน ทั้งหมดเป็นโรคเกี่ยวกับโลหิต สาเหตุการตายของเหยื่อทุกคนคือมะเร็งเม็ดเลือดขาว ซึ่งเกิดจากสารเคมีที่เรียกว่า BLSD ซึ่งเป็นสารเคมีที่นำมาใช้ในวัตกรรมแผงหน้าจอยุคใหม่ แต่มีส่วนประกอบที่มีพิษรุนแรงทำให้ถูกสั่งห้ามพัฒนาในอเมริกา โดยสมัยที่บาเบลยังใช้ชื่อแฮมุนกรุ๊ป จางกุกฮันพ่อของประธานจางเป็นคนก่อตั้งโรงพยาบาลในเครือขึ้นมา ผอ.กิวจงมูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลแฮมุน เป็นหัวหน้าแผนกโลหิตวิทยาและมะเร็งวิทยา เขาเป็นคนปลอมแปลงผลตรวจเพื่อปกปิดอุบัติเหตุจากการทำงานของบาเบล เขาเป็นหมอที่ไร้จรรยาบรรณ ส่วนในด้านสื่อบรรณาธิการบริหารชอนอิลซู จากแดซังเดลี่ เขาเป็นคนเกาะกระแสบาเบลเพื่อหวังโฆษณาเพื่อเขียนข่าวในเชิงบวกให้กับบาเบล หลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกพยายามที่จะโน้มน้าวให้เหล่าครอบครัวของเหยื่อ แต่งตั้งให้พวกเขาเป็นทนายจนในที่สุดก็ประสบความสำเร็จ เมื่อวันนัดศาลมาถึงพระเอกและนางเอกก็เล่นสงครามจิตวิทยากับพวกทนายฝ่ายบาเบล เริ่มตั้งแต่การขับแลมโบไปที่ศาลและลงมาอย่างเท่ๆจนสื่อต่างๆหลายล้อมให้ความสนใจเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมีการแสดงโชว์เรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่ผู้เสียชีวิต โดยคณะนักแสดงโชว์ก็คือเหล่าบรรดาผู้เช่าตึกนั่นเอง เมื่อเริ่มต้นการพิจารณาคดีที่ศาล สิ่งที่พระเอกกับนางเอกต้องทำคือการขอเลื่อนพิจารณาคดีออกไปอย่างน้อย1สัปดาห์ เนื่องจากถ้าพิจารณาคดีตอนนี้พวกเขาจะเสียเปรียบ แต่ดูเหมือนท่านผู้พิพากษาจะไม่ยอมรับคำร้องนี้ ซึ่งพระเอกก็คาดการเอาไว้แล้ว เขาจึงเตรียมวางแผนเอาไว้3แผนด้วยกัน เริ่มด้วยการให้นางเอกแสดงละครว่าเป็นโรคตื่นตระหนกกำเริบระหว่างการพิจารณาคดี แต่ดูเหมือนว่าแผนนี้จะไม่ได้ผล แผนต่อมาคือตัดไฟแต่ก็อีกเช่นเคย ผู้พิพากษาให้ดำเนินการพิจารณาคดีต่อ และแผนสุดท้ายคือปล่อยตัวแตนออกมา ผู้คนที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีต่างวิ่งหนีกันจ้าละวัน แม้ว่าผู้พิพากษาท่านจะบอกให้ดำเนินคดีต่อไป แต่ก็ถูกคนของพระเอกแกล้งทำน้ำผึ้งกรดใส่ สุดท้ายผู้พิพากษาก็หน้าบวมปากบวมและยอมเลื่อนการพิจารณาคดีไป1สัปดาห์ หลังจากนั้นพระเอกก็เคลียร์กับบรรดาผู้เช่าตึกให้ย้ายไปอยู่ตึกใหม่ได้สำเร็จ โดยอ้างว่าจะรื้อถอนตึกนี้เพื่อสร้างใหม่ ระหว่างนั้นเด็กฝึกงานจุนอูก็เปิดเผยตัวว่าเขาคือเจ้าของตัวจริงของบาเบลที่ถูกต้องตามกฎหมาย ทีนี้พวกคนที่เคยทำไม่ดีใส่เขาก็ต่างพากันเปลี่ยนท่าที มาเป็นเลียแข้งเลียขากันเป็นการใหญ่ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ